เขาเอ็มอ่ะ
อ่า แบบไลฟ์อยู่นี่แบบไลฟ์อยู่เลย
จัดเลยนะ
แบบไลฟ์เลยพี่เจอ
โอ้ย
มาแล้ว จะไม่
มาได้ไงเพิ่ง
ไม่
รอกา
โอเค เข้าบอลแรกเลยเพื่อน
อ่ะ
เราก็ด้วย
อ่ะ
ไม่หรอ
โอเค
อร่อย เก็บเลยดีกว่าไม่เอาแล้วจุก
เป็นไรเพื่อน
กินเนื้อย่าง
เดี๋ยวเขา ต้องทำการปรับตัวสักครู่หนึ่ง
เอ้ยรหัสห้องอะไร
ห้าสามแปด สามหนึ่งหนึ่ง
เก้าแปดตัว
เก้าแปด
อะไรนะ
เก้าแปดตัว
ห้า ห้าสามแปดสามหนึ่งหนึ่ง ตอนนี้ก็มีตอนนี้
ไม่ได้ห้องมา
ห้าสามแปดสามหนึ่งหนึ่ง ขึ้นจากอุทยาน ถ้ามีคนมาเขาความยิ่ง
นะ
แป๊บนึงนะ
เรามีความยิ่งใหญ่นะ
ใจเย็น
ของใหญ่กับสกิน
ไม่ใช่สกิน
ไม่ได้ stream มานานแป๊บนึง
โอเค เราเอางี้ไหมให้คนเหมือนกันอ่ะมันมีเหมือนกันจริงๆอ่ะ
ทีมไลท์อะไรอย่างเงี้ยทีม
เอ้า คือกูไลฟ์อะไรอ่ะ
ก็เกมที่เล่นอยู่ตอนเนี้ยไง
เออกูแค่อยากไลฟ์เฉยไม่ได้ไลฟ์มานาน พวกนี้ที่พวกนี้ขี้เกียจทำคลิป
ความขี้เกียจไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะทำไมแล้วทำไมอ่ะ
เดี๋ยวทำที่เล่นไลฟ์แทน
โคตรเหี้ย
ความขี้เกียจครอบงำความเกียจครอบงำ
คนอย่างนี้ คนอย่างนี้ในสังคมอะนะ
กดดีกดเลยกดเลยมามาพร้อมแล้ว
ตอนเราเข้าไป
เอาแบบใหญ่
ตอน ตอนตอนบิมไลฟ์ไลฟ์สดคลิปแล้วแฉเลย
โอ้ยชิบหาย
<laughs> แฉเลยแฉเลย
จะเล่นแบบไงจะตีกันจะตีกันชุลมุนหรือรอหรือรอหนึ่งหนึ่ง
เอาหนึ่งหนึ่งเฮ้ย ไอ้ภพไม่มีกรอบวะ
เล่นกันเองเล่นกัน ฮะ
ไม่มีกรอบอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยก็เพิ่มก็ skill เสริมไง
ใช่เหรอ
เอาไอ้สัตว์คนอื่นก็มีมึงไม่มึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วทำไมอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ก่อนทุกคนเดี๋ยวฟังเสียงก่อนใจเย็นไอ้สัส
ทำไมเอ้ยใจเย็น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  ฟังกดก่อนฟังกดก่อนชิบหาย
มันกดเลย
ใครไม่เกี่ยวให้ยืนอยู่แค่แค่นี้นะ
เฮ้ยเฮีย ช่วยหน่อยจับมือจับมือ อ่าอ่าตกไปข้างล่างตกไปข้างล่างตกไปข้างล่างครับ
เก็บรู้กันก่อน
ใครจะตบก่อนครับใครจะตบก่อน
เดี๋ยว ใคร
เออหรือไปไอ้คนตั้งกดอยู่นู้นดีกว่าพูดเลย
ใครลงมา
เอาเหมือนเดิมเหรอ
กล้ามึงลงมาดิมือถือดาบ
ให้
กดเหมือนเดิมเหรอ
ลงมากูอะ
ใจเย็น
กล้า ลงมาดิเหี้ยมือถือดาบไม่ใช่เหรอ
เอ้าโดนเรียกเฉย
ลงไปแล้วอะไรอยู่ดีหลุด
รีบก็เข้ามารีบ
เลยเลยก็เข้ามาแล้วเข้าเราถ่วงเวลาให้
ห้ามตีโอเคโอเคอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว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 เอ้าตบทำไมอ่ะ
ก็มึงตีพวกกูไอ้สัตว์
กล้ากล้าลงมากล้า
ก็บอกว่ากี้กูเกมเด้ง
กล้า
โอ้เกมเด้งตีรัวๆเลยใช่ไหมไม่ไม่ตกเลยนะ
กดทันให้มึงพร้อมอ่ะ
มึงไปดูในไลน์ไหมไอชิบหาย
ไม่โดนไอ้เหี้ยเสียเวลา หวังว่าจะขึ้นไม่มาถึงลามาหากูนะ น่ากลัว
<laughs> ว่าแล้ว
แตกหรือเปล่าไม่แตกหรอก ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นแตกไอ้ไอ้
ตบกันดีๆนะ ตบกันดีๆนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อ้าวจะแตกคู่ปะเนี่ย อืมไหนมาทางนี้
โอ้คอมโบ
ตบกันดีๆนะ อย่าโดนพวกกูนะ เสี่ยวจริงๆเอ้าอะไรอ่ะ
ไอ้สัส
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรู้เรื่อง
คนต่อไปลงมาเลยลงมาเลย
ไม่ไม่กูไม่ลงอ่ะ
ลงมาเลย
ไม่ใช่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครกล้า
ใครใครเออนั่นน่ะ ดีว่าตกลงไปเองโดยไม่ได้นัดหมาย
กล้ากล้ามึงลงมาอยู่ตรงนี้กล้ามาอยู่ตรงนี้อย่าไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมันโดนลูกหลง เออมาอยู่กับกู